หัวข้อที่อยากจะนำเสนอในวันนี้ก็คือว่าถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจจะทำธุรกิจ หรือเป็นผู้ประกอบการอยู่แล้ว หรือเป็นนัก marketing นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้สำหรับปีหน้านะคะ โดยการใช้เครื่องมือทำธุรกิจบน Line ที่เรียกว่า Line for Business เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ Line ตอนนี้เนี่ยมีผู้ใช้งานมากที่สุดถึง ห้าสิบ ล้านคนทีเดียว กลุ่มอายุของคนที่ใช้งานในหน้า chat list ตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็คือประกอบด้วยกลุ่มคนที่อายุตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง สามสิบห้า ปีเป็นต้นไปที่ใช้งานเยอะๆเลยนะคะ และอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกลุ่มคนที่อายุมากกว่า ห้าสิบ ปีเป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำ Marketing ใครอยากจะขายของหรืออยากจะ target กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยสามารถศึกษาโฆษณาบน Line ได้เลย ในส่วนต่อไปค่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มช้อปปิ้งออนไลน์กันเก่งมากขึ้น ใครกันบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ช็อปมากกว่าเดิม ก็คือกลุ่มคนตั้งแต่อายุ ยี่สิบ จนถึง สามสิบห้า เป็นต้นไปเนี่ยเขาซื้อของบนโลกออนไลน์ใน สอง ปีเนี่ยพุ่งขึ้นถึงเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วกลุ่มอีกหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่ากลุ่มอายุ ห้าสิบ ปีเป็นต้นไปเนี่ยเขาเริ่มซื้อของออนไลน์เป็นอย่างก้าวกระโดดเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเทียบจากฐานคนทั้งหมด ลำดับถัดไปค่ะ เขาซื้ออะไรกันบ้าง ตั้งแต่มีโควิดเป็นต้นมาค่ะ จะสังเกตได้ว่าสิ่งที่สำคัญขึ้นมาธุรกิจที่สามารถใช้สื่อออนไลน์ สามารถขายบนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็คือธุรกิจประเภทบริการเนี่ยเขาเริ่มเข้ามาโฟกัสในส่วนของออนไลน์มากยิ่งขึ้นและจะสังเกตได้ว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาเริ่มไต่ขึ้นมาละธุรกิจบริการธุรกิจที่ให้คำปรึกษา เช่น ให้คำปรึกษาทางกฎหมาย หรือให้คำแนะนำการลงทุน หรือธุรกิจที่ต้องใช้บริการมากยิ่งขึ้น เขาเริ่มใช้สื่อออนไลน์ขึ้นมา แล้วในฐานะที่คุณเนี่ยค่ะต้องการจะทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ยคุณจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือ Line ในการทำธุรกิจ หรือที่เรียกว่า Line for Business นั่นเองนะคะ คุณจะต้องรู้จัก สาม เครื่องมือตัวนี้นะคะ มาดูเครื่องมือตัวแรกกันดีกว่าค่ะ นั่นคือ Line Official Account นั่นเอง ทุกคนคงน่าจะทราบนะคะว่า Line Official Account เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ใช้แชทแล้วสื่อสารหาฐานกลุ่มลูกค้าคนไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งแสน ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดเลย เครื่องมือต่อไปที่น่าสำคัญมากเลยนะคะ เราเรียกมันว่า Line Shopping Line Shopping คือช่องทางช่องทางหนึ่งที่สามารถให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาซื้อของเข้ามา browse ดูสินค้าดูแคตตาล็อกเรา เครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็น automate มากยิ่งขึ้น สะดวกสบายทั้งพ่อค้าและก็คนซื้อนะคะ เครื่องมือสุดท้ายสำคัญมากๆเลย เครื่องมือตัวนี้มีชื่อว่า Line Ads Platform นะคะ ซึ่ง Line Ads Platform เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเปิดให้คนทั่วไปที่สนใจสามารถสร้างบัญชีแล้วก็ลงโฆษณาได้เองด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีผู้ใช้งานเมื่อเทียบกับปีที่แล้วสูงขึ้นถึงเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ใช้ต้องใช้ได้แล้วนะ จะบอกว่าธุรกิจทุกประเภทเลยนะคะ สามารถใช้ Line Official Account ได้ และนี่คือ สิบ ธุรกิจประเภทธุรกิจที่มีอัตราการใช้งานเพิ่มมากขึ้นในปีนี้ อันดับหนึ่งเลยก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับ Retail แล้วก็ช้อปปิ้ง แล้วก็ตามมาด้วยธุรกิจอาหาร ธุรกิจบริการ แล้วในส่วนของฟีเจอร์ที่น่าสนใจปีนี้ ปักหมุดมาแล้วนะคะ ใครที่อยากจะเหมือนคุยกับลูกค้าค้างไว้อยู่ ยังจะทำอะไรไม่เสร็จ สามารถปักหมุดคนที่เรา อยากจะ pin ว่าสำคัญสำคัญหรือยังคุยไม่เสร็จ เราก็สามารถปักหมุดเขาไว้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาคุยกันต่อกับเขาให้จนจบ อันดับที่ สอง ค่ะ เรามีฐานลูกค้าเราเนอะบางทีอยากจะขายของอยากจะทำโปรโมชั่นให้เขา เราสามารถส่งคูปองให้เขาผ่านแชทได้แล้วนะคะ และในส่วนของฟีเจอร์อันนึงที่อยากจะพูดถึงค่ะ ฟีเจอร์นี้ชื่อว่า Line โอ เอ Call นั่นเอง Line โอ เอ เนี่ยตอนนี้เราสามารถจะฮัลโหลยกหูโทรได้แล้วนะคะ หรือจะทำเป็นแบบวิดีโอคอลอันนี้เราก็ทำได้หมดเลย แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับปีนี้นะคะก็คือตัว Line Official Account ของเรา เราจะสามารถจ่ายด้วยเงินไทยบาทได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่า Premium ไอ ดี โฆษณาเพิ่มเพื่อนต่างๆ ตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถชำระด้วยเงินไทยบาท แล้วก็ที่สำคัญก็จะได้ใบเสร็จรับเงินด้วย เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแชร์ก็คือว่าช่องทางการชำระเงินค่ะ เรามีช่องทางการชำระเงินใหม่ที่เรียกว่า Web Store นั่นเอง สามารถใช้ได้ทั้งบนมือถือแล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าการโฆษณาผ่าน Line คืออะไรนะคะ การโฆษณาผ่าน Line หรือ Line Ads Platform ตรงนี้เนี่ยค่ะ มันคือการประมูลนะคะ ผ่านแพลตฟอร์มของ Line เอง โดยที่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยค่ะ ก็คือว่าผู้ที่ใช้งานเนี่ยสามารถเริ่มทำเองได้ทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบเลย หลายคนจะถามว่า เอ๊ะ แล้วถ้าฉันลงโฆษณากับ Line Ads Platform แล้วโฆษณาฉันล่ะ จะไปแสดงอยู่ที่ไหนใน Line มีอะไรบ้าง คือหน้าแรกเลยโฆษณาก็จะอยู่ตรง Line Chat นะคะ ระบบก็จะสุ่มเอาโฆษณาขึ้นไปแสดงให้บนหน้าแชทที่มีคนดูเห็นเข้าถึงสูงสุดถึง ห้าสิบ ล้านคนนะคะ แล้วก็มี Timeline หรือตอนนี้ที่เปลี่ยนชื่อเป็น Line Voom แล้วนะคะ มี Line Today ที่เอาไว้อ่านข่าว ถ้าหากต้องการชำระเงินก็สามารถไปหน้า Line Wallet นะคะ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายที่น่าสนใจเลยนะคะ ก็คือตัว Open Chat นั่นเอง ซึ่งมาใหม่ Open Chat ก็คือกลุ่มห้องคุยสาธารณะที่เราสามารถเข้าไปจอยได้หากมีเรื่องสนใจ เรามาดูในส่วนของสถิติการใช้โฆษณาบ้างนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจสำหรับการโฆษณา เห็นได้ว่า สิบ ธุรกิจเหล่านี้เนี่ยนะคะ เขามีการใช้โฆษณามากขึ้นในแต่ละปีเลย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจช้อปปิ้ง ธุรกิจอาหาร อาหารเสริม เครื่องดื่ม เทคโนโลยี ไฟแนนซ์ต่างๆ สามารถลงโฆษณาตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ทุกปีเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีคนสนใจลงโฆษณาเพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วคนที่คลิกโฆษณาของเราล่ะคะ เป็นใครบ้าง กลุ่มหลักๆที่จะเน้นนะคะ ก็คือมีตั้งแต่กลุ่มที่อายุตั้งแต่ สิบห้า ปีต้นๆไปจนถึง ยี่สิบเก้า ปี และอีกกลุ่มหนึ่งที่เน้นๆเลยนะคะ ก็คือกลุ่มอายุ ห้าสิบ ปีเป็นต้นไปนะคะ ที่เขาว่าสนใจคลิกโฆษณาค่อนข้างเยอะเลย ในส่วนของ Line Timeline โฆษณาของเราจะไปแสดงอยู่ที่หน้า Timeline นั้น อย่างที่บอกไปค่ะ ทุกแพลตฟอร์ม ทุกธุรกิจเราต้องมีการปรับตัวในช่วงโควิดใช่ไหมคะ Line เองก็เช่นเดียวกัน Line เองเนี่ย ถ้าเกิดในส่วนของ Timeline เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะมีคนดูค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แต่เรารู้ว่าสิ่งที่ผู้บริโภคสนใจคือลักษณะเป็นวิดีโอสั้นๆ เราจึงเปลี่ยนจาก Timeline เป็น Line Voom ขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้เอง ลักษณะคอนเทนต์จากเดิมเนี่ย Timeline จะเป็นแบบแค่รูปโพสต์ธรรมดาแล้วเราก็คลิกๆเนาะ ต่อไปนี้จะเปลี่ยนเป็นวิดีโอสั้นๆแล้วค่ะ รวมถึงเราจะมีในส่วนของ Creative เรามี Creator แล้วก็เรามี Filter เรามี Gimmick ให้คนที่สนใจเนี่ยเข้ามาเล่น และถ้าหากคุณสนใจจะดูแบบคอนเทนต์จากอินฟลูเอนเซอร์ดังๆ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ สามารถเข้าไปดูใน Line Voom ได้เลยนะคะ ในลำดับต่อไปที่อยากจะแนะนำก็คือในส่วนของ Open Chat นะคะ Open Chat อย่างที่บอกไปแล้วคือกลุ่มสาธารณะที่ตอนนี้มีมากกว่า หนึ่ง ล้านกลุ่ม ให้แต่ละคนที่สนใจในเรื่องต่างๆเนี่ยเข้าไปจอยในห้องนั้นได้ กลุ่มผู้ใช้งานส่วนใหญ่เนี่ย หกสิบสามเปอร์เซ็นต์คือผู้หญิง แล้วกลุ่มอายุก็คือว่ามีตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง สี่สิบ ปีเป็นต้นไปเลย แล้วก็ในกลุ่มของ Open Chat ตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกเลยว่าเฮ้ยอัตราการตอบรับหรือ engagement rate เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะห้องที่เป็นห้องเกม ห้องแฟชั่น การศึกษาหรือห้องแฟนคลับต่างๆเนี่ย engagement ดีมากๆ ส่วนสุดท้ายอีกนิดนึงที่อยากจะแชร์ค่ะ Line เองเนี่ยเราเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจต่างๆ และเราก็เองก็อยากจะทำ solution ทำเครื่องมือให้มาตอบโจทย์กับผู้ใช้บริการเนี่ยได้ดีที่สุดนะคะ เราก็เลยออกเครื่องมือต่างๆออกมา ไม่ว่าจะเป็น Line Shopping ที่ได้บอกไปแล้วว่าเฮ้ยมันจะช่วยพ่อค้าแม่ค้าทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเลยเนาะคนซื้อเองเขาก็สามารถกดดูสินค้าแล้วก็เลือกสินค้า ส่วน My Restaurant ใครที่ทำร้านอาหารอยู่ เราก็จะมี solution ที่เรียกว่า My Restaurant ออกมา ถ้าเกิดร้านอาหารไหนใช้ My Restaurant ตรงนี้เนี่ยลูกค้าไปถึงสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็ดูเมนูสั่งอาหารทำแบบนี้ได้เองเลยสบายใจทั้งฝั่งร้านค้า แล้วก็ฝั่งลูกค้าเองด้วยที่สำคัญใช้ฟรีด้วยนะคะ ลองดู และส่วนสุดท้ายใครที่คุ้นเคยกับบัญชีที่เป็นบัญชีใหญ่บัญชี corporate ตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มใช้ตัวสิ่งที่เรียกว่า My Customer ซึ่งเป็นเครื่องมือการจัดการฐานข้อมูลลูกค้าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คราวนี้นี่แหละค่ะ ปีหน้านะคะ บอกที่นี่ที่แรกเลยว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะออกมาให้สำหรับธุรกิจทั่วๆไปที่เป็น เอส เอ็ม อี หรือที่อยู่ในโลกสีเทาหรือสีน้ำเงินแล้ว สุดท้ายค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตาม Line นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดเรามีกิจกรรมดีๆ ออกฟีเจอร์ใหม่ๆนะคะ เราจะรีบประกาศบนช่องทางตรงนี้เลย และถ้าหากใครมีปัญหาอยากต้องการปรึกษาเรามี call center นะคะ สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม เก้า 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 เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นจันทร์ถึงศุกร์ก็อยากจะขอฝากกับ เอส เอ็ม อี ไว้นะคะว่าขอบคุณมากๆเลยที่ใช้เครื่องมือ Line มาด้วยดีในตลอด ส่วนวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ตั้งใจฟังในส่วนของ Line เป็นอย่างดีกันตลอด แล้วก็ขอบคุณค่ะ